แม่อยู่ไหนเราคิดถึงแม่อุ๊ยเสียงอะไรอะเบลลี่จากกัวไปไหนรอพี่เจด้วยพี่เช่ตามเรามาทำไมอย่าแย่งลูกบอลเรานะ เย่พี่เจได้ลูกบอลแล้วแน่จริงก็ตามพี่เจไม่ทันหรอกแม่อยู่นี่ลูกง่วงจังเลยปลุกแม่ด้วยนะลูกรักของแม่ ก้อนอะไรเนี่ยเกะกะจังเลยข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจ พี่เช่อย่าแย่งบอลเราแบ่งเราเล่นด้วยคนสิลูกบอลพี่เจอย่าแย่งพี่เจนะพี่เช่จะหนีไปทางไหนดีเนี่ย อ้อย พี่เจนึกออกแล้ว พี่เจหนีเข้าห้องดีกว่าเบลลี่จากกัวตามพี่เชไม่ทันหรอกโชคดีจังพี่เชเปิดประตูเองได้ เอ้ยตามมาทำไมอ่ะพี่เช่จะหนีไปไหนหนีเราไม่พ้นหรอกพี่เช่รอเราด้วยพี่เช่เอาลูกบอลไปซ่อนไหน พี่เช่ไม่รู้เรื่องพี่เช่ทำลูกบอลหายทำไมไม่เชื่อพี่เช่ เอาลูกบอลมาคืนเราเดี๋ยวนี้นะ